เอ๊ะ นานี้ สลับเพศ เอ่อ ฉันจะทำมันเดี๋ยวนี้แหละ ฉันจะทำนบัดนาว ฉันแค่ <laughs> เอ็กซ์ ดี ป่ะล่ะอะฮะ สุดรอบไปเลย อาฮิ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  มิด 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 เออ ใช้ตัวไหนแทนที่ ใช่แล้ว ฉันคือคิมเอง อ่ะ สลับเพศใช่ไหม สลับเพศใช่ไหม ได้เลย ไอ อันดับแรก ผู้ชาย ใช่แล้ว ฉันต้องเปลี่ยนเป็นผู้ชาย ดูแลปวดหัวกับตัวเองเลย เกลียดชีวิตตัวเอง ต้องเปลี่ยนเพศ ความเครียดจึงบังเกิด ไม่ต้องถามนะทำไมเป็นผู้ชายยังใส่กระโปรงอย่างอีเก๋อ๋อ ด่าตัวเอง โอ้ยอ่านความรักความเมตตา หิวมา ฝากความไม่ไป เดินสลับเพศ ไม่น่าไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปเลย ชีวิตตือ หาหาผมตัวเองนะ เอาส่งผมผู้หญิงไปก่อนแล้วกันนะ ไอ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  ก็มันดูดีสุดแล้วส่งผมผู้หญิงเนี่ย เป็นมัดใหม่ใช่ไหม ได้ แป๊บนึงนะ ยังไม่พอใจอีก อืม อ่ะประมาณนี้แหละ ทุย ตอนนี้ผมกำลังตามล่าหาผมที่ติดใจอยู่ณบัดนาว อีกเช่นเคย ผมเคยแต่งอยู่นะแต่ลืมละใช้ผมอะไรอ้าผมนี้ เดี๋ยวนะ เอ๊ะมาปากแดงๆอู้ลืมหน้าตาก็ยังเป็นผู้หญิงฮะ ครับผม หน้าตาก็ วัด เดี๋ยวนะ อืม ชีวิตตื้อ ไม่น่าไปอ่านคอมเมนต์เลย มันเจ็บใจ มันปวดร้าวมันปวดร้าว อีเก อุ้ย แป๊บนึงนะท่านผู้ชม อีเก มานี่เลยอีเก อีนางปุ๊บ อาฮิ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 ฉันด่าตัวเองว่าไอ้หนังตูดล่ะ ด่าตัวเองเฉย นี่แหละครับท่านผู้ชม คุณคือลายต่อไป คุณคือลายต่อไปผมพูดคำเดียวคุณคือลายต่อไป อุ้ย ถูกดาว <laughs> อุ้ย ลืม ลืมตรงถุงเท้าไปซะแล้ว ก็ตูด อ่ะโอเคได้ละ ครับผมนั่นแหละเปลี่ยนเพศเสร็จแล้วบายบาย อ่ะ ความแตกต่าง เออยังไงดีอะมันผมเป็นอ่าแบบนี้แหละครับแต่ว่าเป็นแบบผมยาวนะ เข้าใจนะ อันนี้ผมดัดแปลงมัดผม เป็นแบบปลอมตัวนะครับผม อาฮิอาฮิอาฮิเดี๋ยวหน้าฉันสิหน้าฉันไม่สนุกกับการเล่นเกมนี้เลยล่ะบายบาย เดี๋ยวก็ไปอ่าน เดี๋ยวมีอะไรจะบอกไว้นะใต้คลิปแบบไปอ่านด้วย